มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อย่างนี้ก็ได้หรอ สันธนะขอนั่งที่ปรึกษานายก แต่พอฟังทิ้งท้ายแทบกุมขมับ 31 สิงหาคม 2566 นายสันธนะประยูรรัตน์ อดีตตำรวจสันติบาล เดินทางมายื่นหนังสือแนะนำตัวและเสนอตัวต่อนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ถึงที่พรรคเพื่อไทยนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในการทำหน้าที่ให้คำปรึกษา และพิจารณาเสนอความเห็นเกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีเจ้าหน้าที่พรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนรับหนังสือค่ะ โดยนายสันธนะกล่าวว่าขณะนี้การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ใกล้จะนิ่งแล้ว และเรื่องตำรวจก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่นโยบายของนายเศรษฐาได้เน้นเรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง ซึ่งต้องยอมรับว่าแยกกันไม่ได้ระหว่างเศรษฐกิจสังคมตำรวจ แม้ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าตำรวจก็ต้องดูแล อย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมเป็นโควต้าของเพื่อไทย ซึ่งโผที่บอกว่านิ่งแล้ว แต่ที่ติดตามมาตลอดมองไม่เห็นว่าใครจะมาดูแลเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้จึงมาแนะนำตัวและขอทำหน้าที่ตำแหน่งที่ปรึกษานายก ที่ดูแลเรื่องนี้เท่านั้น ไม่ได้ไปแบ่งโควต้ากับใคร ผมไม่อยากให้มีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการตำรวจในรัฐบาลของนายเศรษฐา บอกว่าตนเองไม่อยากให้มีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการตำรวจในรัฐบาลของนายเศรษฐา บอกว่าตนอยู่ในสตช.มาทราบดีว่ามีการซื้อขายทุกระดับและหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะให้โอกาส ทั้งนี้นะคะนายสันธนะบอกอีกว่ายืนยันว่าไม่ได้ต้องการผลประโยชน์ วอนเพื่อไทยพิจารณาเอกสารด้วย หากไม่ได้รับตำแหน่งจะทำหน้าที่ภาคเอกชน ตรวจสอบพรรคเพื่อไทย แล้วก็ตรวจทุกตำแหน่งตั้งแต่ระดับสูงจนถึงระดับปฏิบัติการ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ